โอเคนะเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมรอ ยูทูบเบอร์นะครับ มีที่จะมาหาผมนะจากราชบุรีนะก็จากเสมอนะครับ มี น้องดาวน้องวัด น้องคนเดินทางนะครับ แล้วก็น้องเด่นที่บอกว่าจะมาหาผมนะครับ ทีนี้นะผมก็มารอที่บ้านพี่นะครับ ก็คือว่า พี่ผมเนี่ยที่อยู่ใกล้กับผม ในป่าไร่นาตรงนี้นะครับ
อยู่ใกล้เคียงกันครับ
ก็
อยู่ใกล้ๆกัน
ห่างไกลกี่กิโลนะ
ประมาณสักสองกิโลกิโลกว่ากิโลกว่ากิโลไม่เกินสองกิโลประมาณนั้น
กิโลกว่านะครับ ครับผม โอเคนะเพื่อนๆครับ ก็ นี่ครับที่ผมรอ น้องดาวน้องเด่นน้องวัด แล้วก็คนเดินทางนะครับ ผมก็มารอที่นี่นะครับ เป็นพื้นที่ของพี่เองนะครับ พี่โมโทนนะครับ ทีนี้ พี่โมโทนนี่ก็อยู่ที่นี่บอกว่าสี่ปีนะครับเนี่ยครับ ติดกับป่าเขาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมพื้นที่ตรงนี้หน่อยนะครับ นิดหน่อย นี่ครับเห็นไหมครับ บ้าน บนลานแบบใช้คลาสสิกใน คือแบบผมไม่ไม่สามารถอธิบายได้นะครับ สวยมากเป็นคู่กับธรรมชาติข้างหลังนี่คือเป็นป่าใหญ่นะครับ โอ้สุดยอดเลย ตอนนี้ฝนก็ตกลงมานะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ในที่นี่ได้มีอะไรบ้างนะ
อ๋อมีมีมีข้ามหวานครับลองไหม
เดี๋ยวลอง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 สักลูกอันนี้กินดิบได้เลยเหรอครับ
ดิบได้เลยมันอ่าประมาณนี้เนาะแต่ว่ายัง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 ไม่สุกยังยังไม่สุกเต็มที่เนาะถ้าสุกเต็มที่ก็จะดีกว่านี้ครับ
ครับอันนี้ลูกพลับใช่ไหมครับ
อันนี้ฟูยูพลับเป็นพลับหวานมาจากมาจากเมืองจีนมาจากของออสเตรเลียอะไรพวกเนี้ยครับเป็นของออสเตรเลียนะสามารถกินได้เลย
พลับหวาน ครับผม
ขออนุญาตเช็ดก่อนเนาะ
อ๋อ
แบบนี้เลย
แล้วมันไม่ไม่ฝาดเหรอ
ไม่ฝาดครับเดี๋ยวจะให้ลองนะ
ครับผม
เอาลูกที่สุกๆก่อน อ๋อ กรอบมันกรอบมากนะ
เดี๋ยวลองชิมนะเพื่อนๆครับ อืม
เสียดายฝนมันลนมาหน่อยธรรมชาติฮะ
หวานจริงๆ อันนี้ไม่ต้องดองเนาะ
อืม
ไม่ดองแล้วหวาน
หวาน
อืม
มันคล้ายแอปเปิลนะ
อืม
อืม
โอเคแล้ววันตอนเนี้ยผมไม่เป็นใจครับ
ครับผม
นี่ว่าจะพาไปสวน ไปแป๊บเดียวเนาะฝนมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องวัด น้องหลายๆคนนะที่มาหาผมดีกว่าตอนนี้กินพระไปก่อน อืม
โอเคครับ
ครับผม สวัสดีครับน้องเดน
สวัสดีครับพี่เชฟสวัสดีครับสวัสดีไหมครับ
ก็สบายดีครับมามามาเข้ามานี่เข้ามานี่ก่อนเดี๋ยวผมมารอแล้ว
ครับผมโอ้พี่เชฟ
แล้วน้องดาวน้องวัดไปไหน
น้องวัดกับพี่หนุ่มแล้วก็พี่ดาวเนี่ยตามที่หลังครับ
พอตามแล้วเนาะมามามา
ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
มานะพักพักนี่แป๊บนึงแล้วค่อยลงด้วยกัน
ครับผม
ครับผม
โอ้
เดี๋ยวโอ้ มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมารอที่นี่นะเนี่ยผมตั้งใจมารอแล้วนะมามามา
ครับ
ผมมารอที่นี่เดี๋ยวลงไปด้วยกันหน่อยที่กระท่อม
ได้ครับผม
ครับผม มา
อันนี้บ้านพี่เหรอ
เป็นพี่พี่ผมครับมาอยู่ที่นี่ครับผม
อ๋อ ครับครับ
บรรยากาศดีมากเลย
ก็เลยมารอที่นี่มามาเดี๋ยวมาพักกัน
โอ้โหตัวจริงหล่อมากเลยนะเนี่ย
โอ้สุดยอด โอเคนะเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ รอยูทูบเบอร์นะครับที่มาหาผม มาถึงเลยครับที่ผมอยู่กับพี่โมโทเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วทีนี้ ก็มาถึงกันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าใครบ้างนะครับที่มานะครับ ตอนนี้นะครับก็ มาอยู่ มาพักที่ กระท่อมนะครับของพี่โมโทนะครับก็คือพี่โมโทคนนี้นะครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับผม แล้วก็ เอฟ ซี หรือไม่ใช่ เอฟ ซี ยูทูบเบอร์เนาะ
ยูทูบเบอร์
ที่มาหาผมจากราชบุรีแล้วก็เสมิง มาหาผมแล้วก็พี่โมโทผมก็ ผมอยู่ที่กระท่อมของพี่นะครับแล้วก็ต้อนรับอย่างดีมากนะครับ
ครับยินดีต้อนรับครับเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับผมครับ
ครับผม
ครับ
ครับก็นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาเดินป่าเดินเขาครับอืม
ครับผมก็มาถึงแล้วใช่ไหม
มาถึงแล้วครับโอ้โหบรรยากาศนี่คือดีมากเลยครับ
ครับ
หนาวหนาว
ครับผม
โอ้โหร้อนเลยใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
น้องน้องเด่นเนาะ
ครับผมก็ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับบรรยากาศนี่ก็โอเคเลยนะครับ
ครับ ครับครับ ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
น้อง Dow
ใช่ครับ Dow lifestyle เนาะ
lifestyle ครับ
มาหาพี่เชฟสามครั้งแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ใช่ อบอุ่นมากเลยอ่ะมาหาพี่เชฟอ่ะ
ครับแล้วก็
สวัสดีครับหนุ่มนะครับจากช่องคนเดินทางนะครับโอ้โหผมมาถึงเนี่ยอากาศดีมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับครับ
ความรู้สึกแรกที่ผมรู้สึกก็คืออยากนอนครับผม <laughs> อากาศหนาวด้วยนะครับ
ครับ
มันเพลีย
ขออนุญาตนั่งก็
ตอนนี้
ด้วยครับ
ฝนตกเนาะ
โอเคอยู่ ฝนตกครับผมวันนี้
ฝนตกครับ
เอาตกแล้วก็เพลียด้วย
ก็บรรยากาศรอบๆนะครับ ทั้งหมดนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านเออกระท่อมนะครับกระท่อมพี่โมโทน ซึ่งห่างไกลจากที่ผมเท่าไหร่นะกี่กิโล
ประมาณสัก กิโลกิโลกว่านิดๆหนึ่งครับครับผม
กิโลกว่านะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับผมจะพาทั้งหมดนะครับไปที่กระท่อมผมนะครับ The Chef vowit แต่ทีนี้พักแป๊บหนึ่งเนาะ
ครับผมพักก่อน
ครับครับ
ครับผม
เอาพี่ลุกอ่ะ
เพื่อนๆครับเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่บ้าน กระท่อมพี่โมโทเสร็จแล้วผมจะ พายูทูบเบอร์นะครับทุกท่านที่ไป หาผมนะครับ ลงไปประมาณหนึ่งกิโลเดี๋ยวไปนะครับ
ผม
พร้อมหรือยังครับผม
พร้อมแล้วครับไป
น้อง Dow
ครับ
หนุ่มครับหนุ่มหนุ่ม
ครับผม
พร้อมแล้วเนาะฝนตก
พร้อมแล้ว
ลุยเลย น้องเด่นมีไหน
สวัสดีครับพี่
อ๋อน้องเดียวหา
มะนาวอยู่ครับ
น้องเด่นไม่ใช่น้องเดียว น้องเด่น
ครับผม
หามะนาวไป
เออมะนาวเยอะๆหน่อยเนอะ
ขอบขอบคุณครับพี่
ครับผม
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงกระท่อมผมนะครับ แล้วก็มีเขาดำมาต้อนรับผม แล้วทีนี้นะครับ คือเพื่อนยูทูบเบอร์ที่มาหาผมนะครับ ไม่รู้ว่าโลถึงไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงไปก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวรอให้ ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆยูทูบเบอร์ที่มาหาผม แต่ว่าวันนี้ฝนไม่เป็นใจนะทำให้ฝนตกอาจจะลำบากหน่อยนะครับ มาแล้วเจอพายุเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนนี้มากันถึงยังผมขับรถลงลงก่อนนะครับ เขา ตอนนี้เขาก็มาต้อนรับ น้อง น้องเด่นนะครับน้องวัด แล้วก็น้อง แล้วก็หนุ่มนะครับคุณหนุ่มนะครับ เดี๋ยวผมผมรอนะครับ เขา ไปไปต้อนรับหน่อยเร็วเร็ว ไอ้เขาเร็ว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 ไปต้อนรับหน่อย ตอนนี้น้องเด่นมาถึงแล้ว
ครับผม
เจอฝนแล้วเนาะ
โอ้เจอไม่พอผมต้องลงมาตั้งแต่ เขานู้นเลยครับ
ครับผมแล้วน้องวัดมีไหนกับหนุ่ม
ไม่รู้ยัง จะจะรอดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะช่วงข้างหลัง
ยังไม่มาใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ตัวใครตัวมันครับ
ครับผม <laughs> ครับผม เพื่อนๆครับตอนนี้ก็รออีกคันหนึ่งก็คือ น้องวัดนะครับกับ คุณหนุ่มที่ยังไม่ได้ลงมานะครับ ถนนผมนี้พูดตรงๆว่าค่อนข้างยากนะครับ ทางลำบากมาก ไอ้ดำเอาก่อน ไอ้เขาไปเอาดิฮู้ฮู้ฮู้เออเอา ตอนนี้เพื่อนครับก็น้องวัดกับ หนุ่มก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไป ที่กระท่อม ให้ถึงที่จอดรถแป๊บ ก็วันนี้นะเพื่อนๆครับผมเดินป่าแล้วก็ กลับมาแล้วก็มี ทั้ง คุณหนุ่มนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็วัด น้องเด่นนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็มีน้อง Dow ที่มาหาผม
ครับผม
แล้วก็มีของมาด้วยนะครับที่ผมเข้าป่าแล้วมี คุณ
พี เอฟ ซี
คุณสีชนครับ
เอฟซี คุณสิงห์ชนนะครับที่ส่งให้ผม ผมต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งของให้ผมมากมายนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างมีหมวกด้วยนะครับ
โอ้ หลายทาง
ใช่ครับนายพรานแล้วก็มีปลาหมึกแล้วมีขนม เดี๋ยวก่อนนี่อะไรนะ
ใช่ ไม่มี
อันนี้อะไร
อันนี้คือ
นี่อ๋อเป็นแมส
อ๋อ แมสนะครับผม
แมสครับ
อันนี้ก็เจลล้างมือเนอะ
ก็ อันนี้คือเจลล้างมือใช่ไหม
เจลล้างมือใช่ครับ
ใช่
ผมต้องขอขอบคุณมากนะครับก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ร่ำรวยตลอดไปนะครับมีความสุขนะครับ แล้วก็
เอ่ออันนี้จากคุณแม่ผมครับเขาเป็น เอฟ ซี ผมแล้วก็ เอฟ ซี พี่เชฟด้วยครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเสื้อเอาไว้ให้ดำกับขาว
ครับผมผมขอบคุณมากนะครับ
ใช่ครับ
ครับครับ
แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกแห้ง
ครับผม
เขาฝากให้พี่เชฟครับ
ครับครับ
แล้วก็ มีกะปิกุ้ง
ครับ
ให้พี่เชฟหนึ่งกระปุกแล้วก็ให้แม่พี่เชฟหนึ่งกระปุกครับผม
ครับผม
ใช่
ขอบคุณมากๆนะครับก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อายุยืนนานๆนะครับ ครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ ถึงกระท่อมผมทุกท่านนะครับตอนนี้น้องเดาไปไหนนะ
ครับ ทำอาหารทำอาหารใช่
ทำอาหารนะครับหุงข้าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำกับข้าวกินด้วยกันแต่บรรยากาศที่นี่อาจจะฝนตกนิดหน่อยเนาะ
ใช่ครับผม
ไม่เป็นไรนะครับ
บรรยากาศดีเลยครับพี่เชฟครับ
บรรยากาศดีเลย
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้
ทุ่มหนึ่งได้แล้วครับ
กี่โมง
ทุ่มทุ่มจะครึ่งแล้วครับ
ทุ่มครึ่งนะครับ
จะทุ่มครึ่งแล้ว
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวหาผม
ครับผม
ครับผมครับผมยินดี
ยินดีเลยครับ
เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวด้วยนะที่
บรรยากาศ
ได้ได้ได้
ได้
ที่ราชบุรีเนาะภาคภาคกลางหรือเปล่า
ครับผม
ภาคกลางใช่ครับผม
ภาคกลางครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะออกจากภาคเหนือลงภาคกลางครับ
ครับผม
ได้ครับผมยินดี
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากิจกรรมคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็
อีกหลายๆทริป
วันถัดๆไป
วันถัดไปจะเข้าป่าที่ไหน
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ครับ
เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ อยู่ในครัวนะครับมันจะมี
พี่ดาว
น้องดาวกับ
พี่ดาว
น้องวัดนะครับที่จะทำอาหารกิน
พี่ดาวหยิบฝาให้ผมหน่อยได้ไหม
ในคืนนี้นะครับ บรรยากาศอาจจะทำอาหารลำบากหน่อย แล้วก็ก่อไฟก็ไม่ติดเนาะ
อ๋อ
ลำบากหน่อยแต่ว่าวันนี้มาดูว่าน้องวัดจะต้มอะไรนะ
เออจะต้มก๋วยเตี๋ยวครับนี่แล้วก็ใส่เห็ดหอม
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เห็ดหอมครับผม
ใช่
แล้วก็น้องดาวนี่ทำอะไรนะ
น้ำพริกปลาแห้งครับ
น้ำพริกปลาแห้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านี้ จะทำอาหารแบบ จริงๆหน่อยเนาะ วันนี้รู้สึก
มีหลายเมนูใช่ไหม
ใช่หลายเมนูหลายเมนู เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคืนนี้เราจะกินข้าวกันยังไงนะครับ เพราะว่ามากัน รู้สึกว่ามืดเร็วมากเนาะ
เนี่ยติดละ ใช่ครับ
บรรยากาศที่นี่ ฝนตกนะครับไม่เป็นใจจริงๆต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ
การเดินทางของยูทูบเบอร์มีเรื่องราวมากมายที่จะ
เพื่อนๆครับ ก็ตอนนี้ ทุกท่านนะครับ ทำกับข้าวในครัวที่นี่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับทั้งน้องวัดน้องหนุ่ม
ครับ
แล้วก็น้องดาวนะครับเดี๋ยวไปดู
ครับผม
ไปดูกันนะครับ
ได้อยู่
ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ
ไอ้หมอเนี่ยมันชอบไลฟ์สดอ่ะ อ๋อ
ที่นี่แคบแคบไปนิดหน่อย
คนมันหล่อครับ
ในครัวนี้
ก็ได้คนมันหล่อครับ
ทุกท่านนะครับที่มาหาผม
อ่ะ เดี๋ยวพี่ขยับไปเนี่ยเนาะพี่ดาวเนาะ
ก็ช่วยกันทำอาหารเนาะ
ให้น้องอยู่นี่เนาะ
ใช่ครับผม
วันนี้กินข้าวดึกหน่อยเนาะ
ดึกไม่เป็นไรครับแต่ว่าบรรยากาศนี่อืมหืมบอกเลยว่า
ครับผมไม่เป็นไรครับ
น่านอน <laughs> ครับ
น่านอนมากจริงๆครับ
ว่าไงครับน้อง
เอ่อถ้าจะให้เลือกกินข้าวกับน้องเนี่ยผมขอเลือกน้องก่อนได้ไหม
น้อง
ได้ได้ได้
ครับผม มามาไม่ใช่ครึ่งวันนะ
ดีครับ
นี่นะ
ทั้งวันเลย
ครับ แล้วน้องดาวเหรอ วันไหน
ครับพี่จะทำกับข้าวครับ
อีกแล้วนะครับ
ใช่ ทำกับข้าวให้
ก็เดี๋ยวแกงไก่ไหม
ฮะเป็นไก่อีกแล้วเหรอ
แกง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้จะทำ
ไม่ ไม่หมายถึงว่าเอาไก่ไหมเห็น เอฟ ซี บอกว่า
กินแต่ไก่
กินแต่ไก่แหละ
ไม่เอาแล้ววันเนี้ยพี่
ครับผม
ไปกินปลาบ้างเนาะ
ก็เดี๋ยวเมนูเมื่อกี้นะครับนวัดอะไรนะ
อ่าเป็น
เอ่อก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวสำเร็จสำเร็จรูป
ก๋วยเตี๋ยวนะครับสำเร็จรูปเรียบร้อยมีเห็ดหอมด้วยน่าจะหอม
สำเร็จรูป ใช่
ส่วนน้องดาวนี่น่าจะเป็น เดี๋ยวมาดูว่า
นี่ ทำอะไรบ้าง
เมนูนี้เป็นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราก็ทอดปลาหมึกด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
พรุ่งนี้นี่จัดอาหารเมนูแบบใหญ่ๆหน่อยเนาะ
ครับผมเดี๋ยว
ครับ
วันนี้
จะเป็นอะไรก็เราดูอีกทีแล้วกันนะ
วันนี้ลดความอ้วนเนาะเบาๆ
เบาๆก่อน
ใหญ่ๆนี่ทำอะไรกินพี่
ครับผมเพื่อนๆครับ ก็บรรยากาศฝนตกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ เดี๋ยวมาดูคืนนี้ว่า มีทั้งหมดห้าคนนะครับห้าท่านว่าจะนอนกันยังไงนะในกระท่อมผมเผื่อใครมาเที่ยวหานะครับ ว่าจะนอนกันยังไงนะกระท่อมผมนี่รู้สึกว่า เล็กไปซะแล้วครับ เดี๋ยวค่อยปรับปรุงใน ครั้งต่อไปนะครับ
เอ่อสลอครับ
เพื่อนๆครับก็ตอนนี้ ที่ทั้งหมดนะครับ สี่คนสี่ท่านนะครับที่มาเที่ยวหาผมผมน่าจะให้พักที่นี่นะครับ เป็นที่พักรวมนะครับ สำหรับผู้ชาย ก็สามารถนอนได้อยู่แล้วนะครับสี่ท่าน ห้าท่านนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ ที่มาส่วนมากก็จ้อง ในห้องเนี่ยมีพื้นที่ประมาณนี้เองนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับอาจจะมีพื้นที่แคบหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ
ตับเลยตับเลย ฮีคลองเบอร์ ฮีคลองเบอร์ ภาษาเทพ โอ้ ตับเลย ตอนนี้
ข้าว กัน ไม่ทราบว่าอร่อยไหมแต่ว่าผมว่า
อร่อยครับผม
ต้องต้องใช้คำว่ากินเพื่ออยู่รอดแล้ว
ครับ
อร่อยไหมครับ
เออครับผม
น้องดาวครับ อร่อยเหมือนกันเนาะ
อวีระ
ครับผมน้องวัด
วิเกะวิเกะวิเกะแปลว่าอร่อยนะครับ
วิกเกอร์ ครับผม
วิบอสอ่ะ
ฮะ
วิบอ
วิบ็อก แปลว่า
ไม่อร่อย
แบบไม่
อร่อยมาก
อ๋ออร่อยมากเหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นภาษาเดียวกันนะครับที่น่าจะสำเนียงไม่เหมือนกัน
แต่สำเนียงไม่เหมือนกัน
โอเคนะเพื่อนๆครับผมว่ากินข้าวเสร็จแล้ว หลับ พรุ่งนี้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่อเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็น่าจะ นอนนะครับคืนนี้ ก็อาจจะแยกย้ายนอนกันนะครับ ที่นี่ ได้หลายคนอยู่แต่ว่าแล้วแต่ใครจะนอนที่ไหนนะครับ น้องเดชจะนอนข้างนอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ในโรงครัว
ใช่
แล้วก็น้องวันนอนที่นี่เนาะ
นอนตรงนี้ครับ
น้องดาวนอนไหน
นอนกับพี่นอนกับพี่
ในเต็นท์ไหม น้องดาวว่าจะนอนในเต็นท์กับผมข้างนอกเหมือนกัน ก็แยกย้ายกันนอนนะครับเรา จะกินข้าวร่วมกันแต่นอนนี่ แยกเนาะ
แยกกันนอนเนาะ
โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เช้าว่าจะมีจะไปไหนแล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับ ก็โอเคนะครับ
จริงอ่ะเยอยู่ยี่เจ็บอ่ะ
เดี๋ยวนี้แต่ต่อหมูเนี่ย
จริงๆอ่ะผมคิดว่าพี่อย่างไร
สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันรุ่งเช้าที่ ผมอยู่กับทอบนะครับแล้วมียูทูบเบอร์มากมายนะที่มาเที่ยวหาผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้อง watเดินป่าคนเดินทางคนแบกเป้แล้วก็ น้อง Dow lifestyle นะครับที่มาเที่ยวหาผม แล้วก็วันนี้นะครับผมคิดว่าผมน่าจะ ทำอาหารเช้าๆก่อนนะที่นี่นะครับน่าจะเป็น อาหารธรรมชาตินะครับเพื่อนๆครับผมจะเอามาทำ จากที่กระท่อมผมนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วทำให้กับ เพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวหาผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็วันนี้ผมจะมีหลายเมนูให้กินนะครับแต่ว่าเมนูแรกน่าจะเป็น เห็ดกอดแดงก่อนนะครับผมน่าจะ ทำกับใส่กับ ปลาทูด้วยนะครับ
ยืมสักสามอาทิตย์พอ เดี๋ยวคืน ครับ
เพื่อนๆครับอันนี้ฟักทองลูกอ่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ทอดกับปลากระป๋องนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น เห็ดกอดแดงนะครับก็จะทำ เมนูเห็ดกอดแดง ทีนี้นะครับผมก็รอ หุงข้าวนะครับ รอให้ข้าวสุกก่อนนะครับ สมมติว่ามีนี่เออเราอาจจะรู้
มีหลับๆตื่นๆบ้างนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอ่าไม่ค่อยจะคุ้นชินกับสถานที่แปลกๆเท่าไหร่นะครับ
เพื่อนๆครับตอนนี้ก็อีก สองสาม นาทีนะเดี๋ยวจะได้กินข้าวนะครับ เดี๋ยวส่วนน้องหมาผมนี่ผมก็เอาอาหารให้กินเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองถามเพื่อนๆทั้งหมดนะที่มาเที่ยวหาผมวันนี้ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับใครไม่สบาย บ้างอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นไงบ้างครับมานอนเมื่อคืนนี้
ครับก็หลับสบายครับ แต่ว่ามีหลับๆตื่นๆบ้างครับ
อ๋อครับผม
ใช่ แต่ว่า
ฝนตกทั้งคืนเนาะ
ฝนตกฝนตกทั้งคืนเลย
ทั้งคืนเลยครับ
หิวน้ำเมื่อคืนตื่นมาสองตีสอง <laughs> ใช่
หิวน้ำ พร้อมกันเลยเนาะตื่นพร้อมกันครับ ครับผมอันนี้ก็คือช่องวัดเดินป่านะครับ
วัดเดินป่าเดินเขาครับ
เดินเขานะครับ
ใช่ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สายป่าเหมือนกันนะครับ
ครับผม
<laughs>
แล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มนะครับผมจากช่องคนเดินทางนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อได้มานอนที่บ้านพี่เชฟเมื่อคืน ผมนี่หลับสนิทเลยนะครับ แล้วก็หลับสบายมากนะครับ
ครับผม
ผมนี่นอนได้ทุกที่นะครับ ถ้าเป็นสถานที่แบบนี้นะครับ ผมนอนได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นที่ที่อย่างเช่นโรงแรมอะไรประมาณนี้
ครับ
ผมจะนอนไม่ค่อย เอ่อเต็มอิ่มเท่าไหร่จะไม่ค่อยชินมันจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ
ครับครับ
ถ้าแบบนี้โอเคเลยนะครับ
ก็ จะช่องเลยนะครับ
จากช่องคนเดินทางครับฝากพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
คนเดินทางนะครับ ครับผม ครับผมครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดู น้องดาวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ก็ อยู่ในครัวทำกับข้าวอีกแล้วนะครับ
ทำกับข้าวครับ เมนูต่อไปครับ
เมนูต่อไปนะครับ
ไข่น้ำนะครับ
ครับ
ครับ
ก็อันนี้มาที่รอบที่
จัดไป รอบที่สามครับ
สามนะครับ
มาพี่เชฟทีไรนี่อิ่มท้องทุกทีครับ ครั้งนี้ไม่มีเมนูไก่แล้วครับ
ครับผม ครับก็
แต่ทำเป็นไข่เนาะไข่น้ำเนาะพี่
เมื่อคืนหลับเป็นไงบ้าง
ก็หลับหลับตื่นตื่นนะเมื่อคืนผมผมกำลังอัพคลิปด้วย
ตื่นตื่นมา
แล้วก็แบตก็ใกล้จะหมดก็หลับหลับตื่นตื่นก็ตื่นมาดู
ครับครับ ครับ
ก็บรรยากาศที่นี่สดชื่นนะเดี๋ยว
ก็อันนี้จาก จากช่องเลยนะ
Dow lifestyle นะครับ
Dow lifestyle นะครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวขอถาม น้องเด่นนะครับจากช่องอะไรนะครับ
คนแบกเป้ครับสวัสดีครับ
คนแบบเองนะ ครับผม
สวัสดีทุกคนเลย
เป็นไงบ้างเมื่อคืนนอนในครัวคนเดียว
<coughs> เมื่อคืนเนี่ยผมนอนในครัวสบายมากเลยนะครับ ก็จะมีช่วงที่ฝนตก โอ้โหหลับสบายเลยครับ อากาศก็เย็นเอ่อก็ถือว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ก็หลาย ๆ ที่หลาย ๆ แห่งผมก็เคยสัมผัสมา ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่นี่ก็จะเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับครับ
เนื่องจากอ่าเราอยู่เป็นแบบเยอะมากเลยแล้วคอแบบ
เยอะเลย ไม่เหงาเนาะ
ไม่ไม่เหงาแล้วก็ฝนเนี่ยได้ตกลงมาแบบ
ครับครับ
อากาศดีครับ ก็ถือว่า perfect ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับ อ่า
ตอนนี้ดามนี่จะกินอย่างเดียวนะครับ
ๆ <laughs> ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่ม วันวันนี้เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าสองตัวนี้จะพาเข้าป่าไหม
ข่าวอิ่มแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่าไอ้เขานี้เพิ่งโดนกัดมายังไม่หายดีนะครับ โอเคนะครับก็อย่างวันนี้ก็เป็นวันรุ่งเช้าที่สดใสนะครับแล้วก็ยังไม่มีฝนตก เดี๋ยวเราจะเข้าป่ากันเนาะ
ได้ครับผม
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวว่าจะทำกิจกรรมในป่ายังไงหรือว่านอนที่ไหนใช่ไหมครับ
ได้ได้ครับก็ให้พี่เชฟเนี่ยนำพวกเราไปเลยครับ
ครับ
ใช่
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเห็นว่าคุณหนุ่มว่าจะไปเที่ยวบ้าน กระท่อมสามเหลี่ยมผมด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับว่าจะไปนอนสักคืนหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปครับ โอเคนะครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วเจอกัน เพื่อนๆครับเดี๋ยว ตอนนี้นะครับเช้านี้ก็กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะทุกคนนะครับเดี๋ยวจะได้พักพักผ่อนแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
ก่อนที่จะได้เดินป่าเนาะ
ครับ
ว่าเราจะไปกันที่ไหนไปทำรายการหรือว่าจะไปแยกกันตรงไหน
ไปทำอะไรกันนะครับ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันหน้า อี พี หน้านะครับเข้าป่าทำอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันนะครับ อี พี หน้าครับ